สมาคมมะเร็งนรีเวชไทย สถาบันมะเร็งแห่งชาติ มูลนิธิเครือข่ายมะเร็ง บริษัทโรช ไดแอกโนสติก ประเทศไทยจำกัด บริษัทลอรีอัลประเทศไทยจำกัด และบริษัทเบเตอร์เวย์ประเทศไทยจำกัด แถลงข่าวผนึกกำลังจัดแคมเปญสัปดาห์การตรวจสุขภาพสตรีแห่งชาติ 2568 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ภายใต้ธีม วันที่สำคัญที่สุด กล้าที่จะก้าว กล้าที่จะเปล่งเสียง กล้าที่จะเป็นเธอ เพื่อตัวคุณเองและคนที่รัก
เชิญชวนสตรีทุกท่านนะคะตรวจสุขภาพนะคะเป็นสัปดาห์ที่จะมาตรวจสุขภาพกันนะคะแล้วก็แม้จะไม่ใช่สตรีนะคะจะเป็นบุรุษหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยเชิญชวนให้สตรีที่ควรจะได้รับการตรวจสุขภาพนะคะมารับการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ 12-19 สิงหาคมนะคะเรียนเชิญค่ะ
ก็ในนามของตัวแทนของกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนผู้หญิงคนไทยทุกคนนะคะสามารถจะตรวจป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้นะคะ โดยการตรวจหาเชื้อ HPV นะคะ ที่โรงพยาบาล 55 แห่งชั้นนำนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนไปตรวจก่อนที่จะเป็นมะเร็งค่ะ
ก็ในภาครัฐนะครับก็มะเร็งปากมดลูกก็ยังเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยนะครับการคัดกรองยังเป็นในเรื่องของมาตรการสำคัญที่จะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกของประเทศไทยนะครับก็ขอเชิญชวนนะฮะวันที่ 12 ถึง 19 สิงหาคมนี้นะครับก็ไปรับการตรวจสุขภาพนะครับโดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับฝากไว้ด้วยครับ